สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาพบกันอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้นะคะ เป็นมื้อสุดท้ายนะคะ มื้ออื่นก็เลขออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเกดสิมาสรุปนะคะ สรุปแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ให้เอฟซีทุกๆ ท่านนะคะ ก็หลายสำนักนะคะ ที่เกดได้ไปตามแนวทางนะคะ เอามาฝากเอฟซีนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะคะ ว่าอาจารย์ใดแน่นะคะ สำนักใดแน่นะคะ ที่ถูกอกถูกใจนะคะ ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ก่อนเฮาสิมาเบิ่งตัวเลขนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคนะเด้อค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวดัง เดี๋ยวเกดสิเซาะหามาลงให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ ว่าตัวเลขของสำนักใดแน่ อาจารย์ใดแน่นะคะ สำนักไหนเนาะค่ะ ที่ถูกอกถูกใจนะคะ ตัวเลขนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเกดนำเด้อค่ะ เทื่อเกดสิมีโชคนำเนาะค่ะเนาะนะคะ อาจารย์แรกนะคะ เป็นแนวทางเลขวิ่งนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียว ที่เกดได้เอาลงให้คืองวดก่อนนะคะ ล่างอย่างเดียว 3 นะคะ กับเข้านะคะเนาะ กับเข้า 03 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ งวดนี้นะคะ เพิ่นก็ว่า 3 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ นะคะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ จับคู่ให้นะคะ มี 37 38 39 นะคะ มีแค่สามคู่แค่นั้น ล่างอย่างเดียวนะคะ นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นตัวเลขของอาจารย์หมอดูตาทิพย์นะคะ งวดก่อนนะคะ เลขที่พระอาจารย์ให้มานะคะ เลขห้าตัวนี้นะคะ เข้าทั้งสามตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ งวดนี้นะคะ เราก็มาตามต่อกันแล้วกันนะคะ ก็มีเลขดับพร้อมเนาะค่ะ เลขให้มางวดนี้นะคะ 724 864 286 427 64 กับ 74 มีแค่สองตัวแค่นั้นนะคะ เลขดับนะคะ เอาไปไว้ถ้าแนมเบิ่งนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ ที่พระอาจารย์ให้นะคะเนาะ ก็มี 63 72 84 50 69 71 นะคะ บนอย่างเดียวนะคะ ดับเนาะค่ะ ดับนะคะ ก็แคปไว้เนาะค่ะ เอาไว้แนมเบิ่งนะคะเนาะ ว่างวดวันที่ 1 เมษา 65 นี้นะคะ จะเข้าหรือจะหลุดนะคะท่านผู้ชม แคปไปเลยนะคะ แล้วก็มีอาจารย์นะคะ อาจารย์นะคะ เดี๋ยวเขียนให้เบิ่งนะคะ ก็มีของอาจารย์ท้องฟ้าขาดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้มา 95 บนตัวเดียวนะคะ ล่างนะคะ 69 29 09 นะคะ นี่แหละค่ะ ของอาจารย์ท้องฟ้าขาดนะคะเนาะ แต่ว่าหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ เข้า 95 59 นะคะ เดี๋ยวนี้สิหาซื้อบ่ได้เลยนะคะ ลอตเตอรี่ก็หาซื้อบ่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดซื้อก็ส่ำได้เงินแล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ต่อมานะคะ เป็นตัวเลขของปู่ร่มไทรนะคะ ปู่ร่มไทรนะคะ งวดก่อนนะคะ ของปู่กับเข้าเนาะค่ะ เข้า 30 นะคะ ออก 03 นะคะ ติดล่างนะคะ มี 4 กับ 5 นะคะ 14 15 24 48 40 93 46 ล่างนะคะ บนติด 2 กับติด 8 26 48 42 39 14 นะคะ เลขบ่หลายตัวนะคะ เลขไปเลขสลับกันอยู่เนาะค่ะ บนล่างนะคะ แคปไว้เลยนะคะเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็ต่อมานะคะ เป็นเลขชุดใหญ่ชุดเล็กนะคะ เป็นของปู่ 62 นะคะ บุรีรัมย์นะคะเนาะ นี่นะคะ เลขตั้งหลักของปู่นะคะ กับเข้านะคะ งวดนี้นะคะ ปู่ให้มานะคะ 021 312 แต่ว่าเด่นที่ 0 กับ 1 นะคะ จับคู่ให้นะคะ 20 31 92 ตัวเด่น ตัวรอง 30 21 10 เลขสามตัวกับ 312 ค่ะ ชุดเล็ก เลขตั้งหลักมี 2 กับ 3 2 กับ 5 วิ่งล่าง 2 กับ 5 เด่นที่ 66 83 รอง 67 84 ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของแม่น้อยฝันแม่นนะคะ ฝันแม่นอีหลีนะคะ คุณแม่น้อยฝันแม่นนะคะ เลขความฝันของแม่น้อยนะคะ มี 601 60 01 06 นะคะ เลขนกมาบอกนะคะ 109 90 09 91 นะคะ กะเลขกลับหัวนะคะเนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยนะคะเนาะ ฝันแม่นอีหลีนะคะ คุณแม่น้อยนะคะ ต่อมานะคะ เลขของปู่ 72 นะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่เกดเอาลงนะคะ ปู่ก็ยังบ่ให้นะคะ ปู่ให้เลขล่างมาก่อนนะคะ วิ่งล่าง 9 กับ 5 ให้ 95 05 15 นะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของคุณพ่อแต้มนะคะ พ่อแต้มให้มานะคะ วิ่งบน 8 เด่นที่ 81 นะคะ รองที่ 82 ค่ะ ล่างนะคะ มี 7 7 กับ 9 นะคะ วิ่งนะคะ แล้วก็โตติดนะคะ มี 4 มี 5 มี 6 นะคะ จับคู่ให้นะคะ มี 74 75 76 94 95 96 นะคะ ตัวเด่นของพ่อแต้มก็มี 94 95 96 นะคะเนาะ แต่ว่าเลขนะคะ เลขตารางนี่นะคะ ยังบ่เคยหลุด ยังบ่เคยพลาดนะคะ ลองเอาไปไว้ทะแนมเบิ่งนะคะเนาะ เข้าฮอดสามตัวเลยนะคะ เลขตารางของพ่อแต้มเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แคปไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของปู่ 40 นะคะ เลขของปู่ 40 ให้มานะคะ เลขหลัก 10 นะคะ มีอยู่ 8 9 0 นะคะ หลักหน่วยมี 4 5 6 7 นะคะ ปู่ได้จับคู่ให้นะคะ 40 50 60 70 นะคะ วงกลมให้นะคะ มี 50 นะคะเนาะ บน 54 83 84 วงกลมอยู่ที่ 54 นะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ดังในย่านนี้เนาะค่ะเนาะ เลขของปู่ 40 นะคะ บ่หลุดนะคะเนาะ งวดที่ผ่านมากับเขานะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของปู่ทุ่งฝนนะคะ ปู่ให้บนล่างนะคะ วิ่ง 9 วิ่ง 9 ตัวเดียวนะคะ วิ่ง 9 ตัวเดียว เลขติดปู่มี 4 มี 5 มี 6 คันจับคู่กับ 94 95 96 นะคะ คันผู้ใดชอบนะคะ แต่ว่าคันผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยนะคะ ปู่ให้ตัวเดียวนะคะ 95 นะคะเนาะ ตัวเด่นนะคะ ตัวรองนะคะ ก็มี 86 56 91 81 46 นะคะ เลขดับล่างนะคะ เอาอยู่นะคะ เลขของปู่ทุ่งฝนนะคะ เลขดับล่างบนนะคะ มี 89 87 69 14 01 05 45 23 58 94 นะคะ เลขดับนะคะ บนล่างนะคะ ประหยัดเงินไปอีกนะคะ เลขดับนะคะ เลขของปู่ทุ่งฝนนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ นะคะ กับเลขของพ่อจ้ำนะคะ ของเลขของพ่อจ้ำทุ่งฝนนะคะ พ่อจ้ำก็ให้มางวดนี้นะคะ ให้มา 793 93 94 95 25 86 เด่นที่ 93 นะคะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของปู่ 07 นะคะ แม่น้ำห้าสาย ไหลลง 4 บวกนะคะ ท่านผู้ชมตีเป็นตัวใดนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเกดแน่ๆ เนาะค่ะ เกดก็ตีเป็น 95 แล้วเนาะค่ะ ค่ะ ห้าสายลงมา ไหลลงมา 4 บวกเนาะค่ะเนาะ คันบ่ตีเป็น 95 นะคะ แต่ว่าเลขดับนะคะ บนล่างเลขดับของปู่เนาะค่ะ 43 34 94 49 78 87 89 98 88 85 58 ดับบนดับล่างนะคะเนาะ ก็เอาไปไว้ทะแนมเบิ่งนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของพ่อยักษ์ร่างทรงนะคะ พ่อยักษ์ร่างทรงนะคะ อยู่ถ้ำสุมณฑานะคะ ถ้ำสุมณฑานะคะ ครั้งแรกนะคะ ไปนะคะ พ่อยักษ์เพิ่นก็ให้ 065 ล่างให้ 767 นะคะ ก็ตัดเอาเนาะค่ะเนาะ มาเพิ่มอีกนะคะ มาเพิ่มให้ 550 กับ 28 นะคะ นี่แหละค่ะ แคปไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ เนี่ยค่ะ บนล่างวิ่ง 8 ตัวเดียวนะคะ สำหรับคนที่งบหน่อยซื้อเลยนะคะ 8668 เท่านั้นนะคะ ที่อาจารย์ต้นเศรษฐีให้มานะคะ สูตร 2 นะคะ วิ่งบนล่าง 8 กับ 7 นะคะ แต่จับคู่ให้ 18 17 07 08 เท่านั้นนะคะ นี่แหละค่ะ แคปไปเลยนะคะ แนวทางนะคะเนาะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของพ่อศรีนะคะ เลขวิ่งนะคะ พ่อศรีหน่อยสุดนะคะ ที่สิหลุดนะคะ หน่อยสุดที่สิพลาดนะคะ พ่อศรีให้มานะคะ 0 2 1 นะคะ จับคู่ให้ 80 60 27 91 นะคะ กับเลขความฝันนะคะ 827 นะคะ แต่ว่าเด่นที่ 0 นะคะ พ่อศรีเด่นที่ 0 นะคะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ ก็เอามาจับใส่กันกับพ่อศรีได้เลยนะคะ ค่ะ บนนะคะ เลขของพ่อศรีเป็นบนนะคะ ค่ะ แต่ว่าหลุดลงล่างสองงวดแล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ต่อมานะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ 24 งวดนะคะ ที่ยังบ่หลุดนะคะ เกดได้มานะคะ เพิ่นก็บอกว่าเอามาลงให้เอฟซีเบิ่งแน่นะคะ งวดนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งนะคะเนาะ ก็เกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ล่างนะคะ ให้หลัก 10 มานะคะ 9 นะคะ หลักหน่วยมี 4 มี 7 มี 1 นะคะ จับให้ 94 97 91 นะคะ เนี่ยค่ะ บนนะคะ หลัก 10 ให้ 8 กับ 7 นะคะ หลักหน่วยให้ 1 3 4 นะคะ จับคู่ให้นะคะ มี 71 73 74 81 83 84 นะคะ ค่ะ หลักร้อยนะคะ มี 4 มี 5 มี 8 นะคะ นี่แหละค่ะ ผู้ใดบ่มักตัวใดนะคะ ก็เอาหลักของหลักเนี่ยมาจับใส่กันได้เลยเนาะค่ะเนาะ บ่มักตัวที่จับให้นะคะ เอา ต่อมานะคะ เลขนี่นะคะ มีที่มานะคะ เลขมีที่มานะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ต้องเบิ่งนะคะเนาะ อย่าพลาดนะคะ งวดที่ 17 แล้วนะคะ งวดนี้นะคะ งวดที่ 17 แล้วนะคะ บนนะคะ ให้วิ่ง 3 ล่างให้วิ่ง 9 นะคะเนาะ ก็ลองเอาไปแนมเบิ่งกันแล้วกันนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ต่อมานะคะ เป็นตัวเลขของพี่สาว พี่สาวลำปลายมาศนะคะ โทรมานะคะ บนวิ่ง 2 กับ 9 ให้ 729 นะคะ มาเพิ่มนะคะ เพิ่มโทรย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ 592 192 กับ 95 นะคะ เลขบนนะคะ แล้วก็เลขล่างนะคะ วิ่งล่างนะคะ มี 6 กับ 0 นะคะ จับคู่ให้นะคะ มี 60 50 นะคะ มาเพิ่มเติมกับ 35 36 33 39 เน้นที่ 39 พร้อมเนาะค่ะ เน้นที่ 39 พร้อมเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดนะคะ อยากได้เบอร์โทรนะคะ พี่สาวว่าตัวเลขนี่มาจากไสนะคะ ก็โทรไปหาพี่สาวได้เลยนะคะ ที่ 0930129700 นะคะ พี่สาวนะคะ พี่สาวใจดีนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้นะคะเนาะ ต่อมานะคะ จากหนุ่มเกาหลีนะคะ งวดนี้นะคะ ชุดเดียวนะคะ 165 นะคะเนาะ เนี่ยค่ะ แคปไปเลยนะคะ เกดก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของคุณพ่อตานะคะ เลข 10 ชุดนะคะ ให้มามี 67 65 64 63 75 74 73 54 53 43 นะคะท่านผู้ชม แคปไปเลยนะคะ ปีหนึ่งพ่อตาว่าสิพลาดอยู่หกหรือเจ็ดงวดนะคะ กะว่าหกเจ็ดงวดก็บ่นี่เลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็เข้ามาหลายงวดเนาะค่ะ งวดนี้เฮาก็ลองเอามาไว้ทะแนมเบิ่งนะคะ เป็นงวดแรกเนาะค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของพ่อมงคลนะคะ นี่นะคะ งวดที่ผ่านมากับเข้านะคะ งวดนี้นะคะ เกดเอามาเป็นงวดแรกนะคะ ที่ได้ตามแนวทางของพ่อมงคลนะคะเนาะ เลขติดนะคะ คุณพ่อก็ให้มานะคะ 5 กับ 7 นะคะ จับคู่ให้บนนะคะ 39 31 35 54 59 51 52 74 79 71 72 ค่ะ นี่แหละค่ะ บนนะคะ สำหรับท่านใดงบหน่อยนะคะ ก็ซื้อแต่ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของคุณพ่อได้เลยนะคะ และก็เลขล่างนะคะ 79 59 49 69 29 50 30 70 นะคะ ตัวเด่นของคุณพ่อนะคะ มี 59 49 69 นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นของป๋าน้วยนะคะ เลขวิ่งนะคะ บนนะคะ 5 กับ 8 นะคะ จับคู่ให้ 07 70 5885 8008 9779 5775 9889 นะคะ ตัวเด่นนะคะ มี 85 กับ 57 นะคะเนาะ เลขล่างนะคะ 2002 5225 2662 ตัวเด่นที่ 52 นะคะ แคปไปเลยนะคะ พ่อแสวงนะคะ พ่อแสวงกับงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ให้มานะคะ บนนะคะ 93 94 95 96 นะคะ 97 98 นะคะ กระเด็นอยู่ 93 กับ 96 เลขล่างนะคะ 37 38 39 30 31 32 เด่นที่ 37 กับ 39 นะคะ นะคะ แคปไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของปู่ 38 นะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่ไปเอานำปู่นะคะ ปู่ก็ให้ล่างตัวเดียวนะคะ 93 ล่าง ให้ 93 83 293 283 นะคะ บนนะคะ แต่รอบล่าสุดนะคะ ปู่ 38 ก็ให้มานะคะ 293 รอง 83 กับ 73 นะคะ แล้วก็เลขล่างนะคะ 68 69 58 59 นะคะ ตัวรองนะคะ อันนี้ตัวเด่นนะคะเนาะ แคปไว้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของปู่วัดป่านะคะ นี่นะคะ ได้ 741 กับ 43 นะคะ ข้างล่าง 59 นะคะเนาะ บ่หลายตัวนะคะ สำหรับท่านใดงบน้อยทุนน้อยนะคะ ค่ะ หาซื้อได้เลยนะคะเนาะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของแม่แก้วนาคานะคะ เลขหน้าเลขหลังนะคะ ได้มานะคะ เลขหน้านะคะ ไผไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็มี 423 534 นะคะ แล้วก็เลขหลัง 978 089 นะคะ เลขบนให้มา 78 กับ 89 นะคะ เลขล่างให้ 23 กับ 34 นะคะเนาะ แล้วก็แถมไปนำนะคะ เลขที่เกดชอบนะคะ 359 นะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นเลขของเพื่อนของแม่ขวัญนะคะ งวดที่ผ่านมากับเขาเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็ให้มา 756 714 นะคะ ล่าง 17 กับ 15 นะคะ ตัวเด่นนะคะ 17 กับ 15 นะคะ ตัวรองนะคะ 10 กับ 16 นะคะ นะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นกลับหัวกลับหางนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขซองนะคะ ของปู่ 45 นะคะ สองตัวมาตัวนะคะ นี่แหละค่ะ จับคู่ให้ 17 18 19 แค่นั้นนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเลขของปู่นะคะ 578 นะคะ ปู่ 578 ได้กลับขึ้นมาแล้วนะคะเนาะ กลับขึ้นมาแล้วนะคะ เลขวิ่งบนนะคะ ปู่ให้ 9 นะคะ ให้ 9009 แค่นั้นนะคะ เลขล่างให้ 5 กับ 9 เด่น 9 59 95 แค่นั้นนะคะ นี่แหละค่ะ เลขของปู่ 578 นะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะเนาะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของเซียนประโคนชัยนะคะ บนล่างนะคะ ให้บน ให้วิ่งมา 0 1 6 จับคู่ 56 86 63 16 80 17 70 นี่แหละค่ะ ตัวกันมี 63 นะคะ ตัวกันมี 63 ตัวเดียวนะคะ ตัวเด่นที่เกดได้ขีดไว้ให้นะคะเนาะ นี่ค่ะ ตัวเด่น แล้วก็สามตัวมี 656 780 เลขจุดธูปนะคะ 783 กับ 83 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขที่มักส่วนตัวนะคะ เป็นเลขของเกดเองนะคะ กับเลขของคุณแม่ขวัญนะคะ ที่ได้ลงคลิปไปให้เบิ่งแล้วนะคะเนาะ เกดซื้อ 359 860 ค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็คุณแม่ขวัญนะคะ 17 กับ 15 นะคะ มักส่วนตัวนะคะ คันออกมาได้หลายปานใดแม่ ออกมา โอ้ คุณแม่ขวัญเพิ่นก็ทุ่มคักเนาะค่ะเนาะ 17 นะคะท่านผู้ชมนะคะ แคปไปเลยนะคะ
17 ตัวเด่น
17 ตัวเด่นบ่แม่
ตัวเด่นได้ 17
ค่ะ 17 ตัวเด่นนะคะ คุณแม่ขวัญเพิ่นก็บอกนะคะเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ เลขของพ่อตาเลขวิ่งนะคะ พ่อตาให้มา 9 นะคะ ให้ 09 บนนะคะ เลขล่างนะคะ ให้ 8 82 83 นะคะ เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ แนวทางเข้ากันกับหลายสำนักนะคะ ต่อมานะคะ ของพี่สุเมธนะคะ เลขวิ่งบนนะคะ 8 นะคะ ค่ะ ได้ 68 98 58 นะคะ ผู้ใดมัก 8 นะคะ เกดเลยมาเสริมให้นะคะ เสริมให้อีกนะคะ คันติด 8 นะคะ ผู้ใดติด 8 ซื้อได้ภายในหกตัวนี้ มี 80 81 82 85 86 89 มีแค่นี้นะคะ แคปไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของปู่ 72 นะคะ สูตรนะคะ ที่ปู่ได้ให้มานะคะ ปู่ให้สูตร 1 นะคะ มี 7 กับ 8 นะคะ สูตร 2 มี 5 กับ 3 สูตร 3 มี 9 กับ 0 นะคะ ล่างนะคะ วิ่ง 9 กับวิ่ง 5 เด่นที่ 5 ปู่จับคู่ให้ มี 95 05 92 15 02 93 นะคะ เด่นที่ 05 นะคะเนาะ บนนะคะ อันนี้ล่างนะคะ อันนี้บนนะคะ ปู่จับคู่ให้ 057 058 257 258 นะคะ แล้ว 258 นะคะ ตัวเด่นของปู่กับ 058 นะคะ จับคู่นะคะ มี 37 38 57 27 28 58 นะคะ แล้วค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางนะคะ สรุปแล้วนะคะ หลายสำนักนะคะ ที่เข้านะคะ มีเลขวิ่งนะคะ ที่เข้าหลายสำนักนะคะ มี 8 นะคะ มี 8 กับ 5 นะคะ หลายสำนักนะคะ เกดสิลงให้นะคะ มีวิ่ง วิ่งที่เข้ากันนะคะ วิ่งมี 8 มี 5 มี 9 ที่เข้ากันเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เข้ากันงวดวันที่ 1 เมษายนนี่เนาะค่ะ เข้ากันกับหลายสำนักได้เนาะแม่ เลข
แปดหลายสำนัก
ติด 8 ก็หลายสำนักนะคะ ติด 5 ก็หลายสำนักนะคะ ติด 9 ก็หลายสำนักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดก็ค่ะ ที่เกดได้เอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ก็ให้เอฟซีเอาไปแนมเบิ่งนะคะ ว่าอาจารย์ใดสำนักใด งวดวันที่ 1 เมษายนนี้จะเข้าหรือจะหลุดนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคๆ หมานๆ สุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้ออื่นเลขก็ออกแล้วเนาะค่ะ ขอให้หมานสุผู้สุคน คืนนี้ขอให้ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะ ฝันได้ตัวใดนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเกดนำแน่เด้อ เพื่อเกดสิมีโชคมีลาภนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีแค่ตัวเลขนะคะ มาฝากเอฟซีนะคะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ